สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าอ้นพาทุกคนมาเก็บผักกูดฝรั่งแรกของปี 2025 ค่ะ บางกอบางต้นเขาก็ยังไม่ออกค่ะ อย่างต้นนี้ก็ออก เล็กๆอยู่เลยนะคะ ดูค่ะ ต้นนี้ก็ยังโผล่ นิดหน่อย บางกอก็ออกพอได้เก็บแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บกันเฉพาะกอหรือต้นที่เก็บได้นะคะทุกคน ดูค่ะ สวยงามนะ เริ่มเก็บจากกอทางนี้ก่อนเลยค่ะ เสียงเหยียบใบไม้ดังต้องขออภัยด้วยนะ โหอ่อนๆเลย ตรงนี้3กอติดกันนะคะ เก็บฝั่งนู้นต่อ โอ้ย เหยียบก้าน เก่าเขาได้ยินเสียงดังยังไงก็ต้องขออภัยด้วยค่ะ อู้ยดู ตรงนี้อวบมาก เอ้า ว่าจะอวบมากก็จะตัดให้ได้ฟินๆเดี๋ยว ตั้งกล้องเอาดีกว่านะ พยายามจะไม่ขยับตัว ให้ได้ยินเสียงใบไม้ เอา เงาบังค่ะ ขยับมาทางนี้ ผักกูดฝรั่งถ้าอากาศร้อนๆเขาจะโตไวนะคะ ไม่มา3วันนี้เขาก็จะขึ้นสูงมากกว่านี้แล้วค่ะจำไม่ได้ว่าถ้าอากาศร้อนบวกกี่องศา เขาจะโตขึ้นวันละกี่เซนติเมตร อันนี้จำไม่ได้ เคยอ่านอยู่ ลืมแล้ว ถ้าใครอยากรู้เดี๋ยวจะไปหาข้อมูลให้แล้วก็จะมาตอบในคอมเมนต์นะคะ แต่ว่าป้าอ้นเก็บวันนี้ คืนนี้ฝนตกค่ะ อากาศไม่บวก ฉะนั้นเขาก็ จะรอป้าอ้นมาเก็บรอบหน้านะคะ เขาจะไม่โตก่อน ไม่แก่ก่อนกินนะ ตอนแรกคิดว่าจะไม่เยอะนะคะ คิดว่าจะได้แค่ต้นสองต้นที่ไหนได้ มองดูดีๆเยอะค่ะ เอาใบไม้ออก อ่อนมากดูสิหักเลยค่ะ ไม่กล้าวางไกลเกิน วันนี้เสียงรถ เสียงนก ร้องระรื่นหูนะคะ อันนี้เปราะจังค่ะ เดี๋ยวไปดูอีกต้นฝั่งทางนี้นะคะ เสียงเป็ด ถ้าตรงไหนตั้งกล้องได้ก็จะตั้งนะคะ ลืมใส่ถุงมือ มีเห็บไหมเนาะนี่ <laughs> เห็บมีค่ะ แต่ว่าเขาขึ้นมือป้าอ้นได้อย่างเนาะ นี่ค่ะยังเหลืออีกหลาย ก้านเลยค่ะ เดี๋ยวรอรอบหลังมาเก็บนะ เอื้อมมาเก็บฝั่งนี้นะคะทุกคน เพราะว่า อุ้ยอ่อน เพราะว่าเก็บฝั่งนู้นเงามือบังค่ะ เดี๋ยวให้ดูความสวยงามก่อน เอ๊ะ เก็บผักกูดแรกก็ต้องดูความสวยงามอะเนาะ ความจริงแล้วไม่ใช่ค่ะ จะเอื้อมตะกร้ามาใกล้ๆ อึ๊บ นี่ อ่ะ หัก โอ้ย ยายพรน่ะ แกหักได้มัน อ้นหักได้มัน อันนี้ ปีที่3นะคะ ที่เก็บผักกูดฝรั่งค่ะ กว่าจะเดินหากลุ่มนี้เจอนะคะทุกคน ใช้เวลาไม่ง่ายเลย แล้วก็เขาอยู่หลบนะ บางต้นบางกอนะคะ เขาก็ยัง ไม่ใช่ยังค่ะ เขาออกผอมค่ะ สังเกตได้ก้านแตกต่างกันมาก แต่ก็แซ่บคือเก่าค่ะ เอาไปยำแทนผักกระเฉดนะคะ ยำวุ้นเส้น ฝั่งรอบนอกที่เขากระจายพันธุ์ออกมา ก็ผอมค่ะ โอ้หัวหลุด เอาก้านไปด้วยค่ะ เอาทั้งหัวหลุดทั้งกล้องก็ไม่จับ เดี๋ยวไปเก็บตรงนั้นอีกก่อค่ะ ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยมีแล้วนะคะ ยัง มองเห็นฝั่งนู้นอีกต้นหนึ่ง จะเรียกว่าต้นหรือกอคะ เพราะว่ากอไหม อันนี้คือเฟิร์นนะคะ กอของเขาเนาะ หัวของเขา เขาออกใบหลายใบค่ะ ใบเล็ก ไปค่ะ ไปต่อ กิ่งผอมแต่อ่อน ต้องหักไปข้างๆนะ นี่ค่ะ อึ๊บอึ๊บ อันนี้เขาหักยากอ่ะ เดี๋ยวรอให้เขาสูงกว่านี้ก่อนจะได้หักง่ายๆนะคะ นี่ค่ะ ถ้าใบเก่าเขาไม่ยาวก็ยังพอหักได้ง่ายนะคะ วันนี้พอได้หอมปากหอมคอนะคะทุกคน อุ้ยยังมีอีกก้อนหนึ่งค่ะ เอาแต่รอบนอก ยังมีก้านเล็กๆที่เขากำลังโผล่ออกมาเล็กๆนะคะ เดี๋ยววันหลังเรามาเก็บอีกค่ะ นี่ค่ะ ส่วนวันนี้ <laughs> แค่หอมปากหอมคอนะคะ ก้านใหญ่ๆมาก อันนี้ยาวนะ เดี๋ยว นี่ค่ะทุกคน ก่อนไปนะ เดี๋ยวจะเคาะเอาเศษ เนี่ยค่ะ เศษเปลือกของเขาออก พอไปถึงบ้านจะได้ทำความสะอาดง่ายๆค่ะ นี่ค่ะ ยังมีอีกเยอะค่ะ ยังไงเพื่อนๆก็มาลุ้นและก็มาช่วยเป็นกำลังใจให้ป้าอ้นต่อในคลิปหน้าด้วยนะคะ ว่าคลิปหน้าเขาจะออกให้ป้าอ้นได้เยอะไหม ป้าอ้นขอขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้ ขอบคุณท่านผู้ชม ผู้ติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์ และทุกกำลังใจดีๆที่มีให้กับป้าอ้นเสมอมา แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวัน มีแต่ความเบิกบาน สวัสดีค่ะ